กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
ร่วมแรงร่วมใจพาเมืองน่านไปสู่เงินล้านเฮ้เฮ้เฮ้
สิงห์บุรีสู้
มาดูการปะทะกันนะครับเพื่อเข้าไปชิงชนะเลิศระหว่างน่านกับสิงห์บุรี
นี่ของผมน้องเขม
สแน็ค
แล้วก็น้องน็อตที่จากจังหวัดน่านเลย
ของผมทีมเด็กหมดเลยครับสงกรานต์กาเหว่า15เอิร์ธ14
แต่เอิร์ธนี่เขาพระเอกลิเกนะ
พระเอกลิเก
มาดูแผ่นป้ายก่อนครับอาโมจินเยลแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมิราพานาโซนิกสโนเกอร์สควาเลนเซรั่มครีมแอทแทกอีซี่แฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวีแล้วก็ไฮเตอร์ออกซี่
ยาแก้ไอเฟลเม็กเป๊ปซี่ AJDVD Home Theater 7-Eleven ผ้าอนามัยลอรีเอบีควิกแว่นท็อปเจริญและโรซ่าพร้อม
Battle คู่ที่ 1 ทีมน่านเลือกป้ายแชมพูสมุนไพรเทียร่าเจอสงกรานต์ ทีมสิงห์บุรีเลือกป้ายโรซ่าพร้อมเจอสแน็คในเพลงจูบเย้ยจันทร์
เอาหน่อยพี่อัด
นวลละออ
น้องจาเนียม
ง่ายไปทำไม มาไกลๆเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเลยดีกว่ามั้ง
ชอบ
กำลังจะพูดคำนี้เลยว่าทำไมพี่ไม่พูดไปเลยถ้าพี่ร้องขนาดนี้
เล่าให้ฟังเลยดีกว่า โอ้โหพร้อมนะครับจูบเย้ยจันทร์เชิญครับ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำโพงแน่ ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ก็ไม่
จันไม่มองน้องอายอะไร
แก่ใจเห็นเจ้ายัง
แน่เมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิทำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
เฮ้ย ไอ้นี่เออาโอบเออาโอบฝั่งผมนี่ลูกมีพ่อมีแม่นะเว้ย
ฝั่งนี้อายุ 19 ก็จริงอ่อนกว่า 1 ปีแต่รุกเร้าเหลือเกิน
เอาล่ะ
ดูก่อนนะฮะ
กรรมการเลือกก่อนนะครับ
กรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับ จังหวัดน่านหรือสิงห์บุรี มาดูครับจะเป็นของน่านหรือของสิงห์บุรียกครับ
โอ้ โห
หอมเลือกเอาคนที่ดูอายน้อยที่สุดค่ะ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ก็ดูสงกรานต์สู้อยู่ค่ะ และน้ำเสียงด้วยน้ำเสียงของเขาอะไรเงี้ย
ผมเลือกจากการแสดง
โอ้
ว่าสงกรานต์เขา เนียนนะฮะ ธรรมชาติ
เพลงนี้พี่ตั๊กร้องบ่อยนะครับเพลงคู่เนี่ยเวลาพี่ตั๊กร้องเนี่ยพี่ตั๊กก็จะจริตจักรานอย่างน้องสงกรานต์เป๊ะเลยเหมือนถอดพิมพ์กันออกมาเลยช่วยเป็น
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยมีเอาอุ๊ยมีเอาขอรู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
เดี๋ยวฮะผมว่าคุณไปถ่ายพยาธิก่อนดีกว่า
อกจริตจักรน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคะมันก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ทางด้านนู้นต้องโน
นนกเขาครูจุก จุกรู ก็วันนี้สงกรานต์เสียงหวานด้วยแล้วก็ลีลาดูเป็นคนที่คุมเกมมากกว่า
คุมเกม
ท่าทางของสแน็คเนี่ยแหวกหญ้าให้งูตื่น
ต้องอย่างนี้ครับ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกันมันต้องสุภาพไม่ได้
อะไร
นั่งเลย
ไม่กลัวใครค่ะ
โอเคครับข้อนี้5 คะแนนครับเป็นของจังหวัดสิงห์บุรี
battle คู่ที่2น็อตปะทะกาเหว่าในเพลงเห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ
5 4 3 2 1 0 เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะเห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ มาขออีกนิดนึงกำลังจะฟินฟินฟินเลย
มันจะฟินเลยอ่ะพร้อมเห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะเชิญค่ะ
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะ
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนะเก็บเรียบเลยนะ
กิ๊กอยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงกำลังจะมา
กิ๊กอยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงแฟนไม่เดินเลี้ยงกันมา
ทำเป็นสื่อๆใสๆทำไม่รู้ประสีประสาใครพูดทะลึ่งออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอายสร้างภาพว่า innocent บื้อเหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตายพอแอบกินลายรายแล้วล่ะ
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟ้าเรียบระวังไว้นะ
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
แฟนใครเธอก็ไม่สนนะฉันจะปนใครจะทำไมไปแอบกินกันไกลๆทำง่ายๆไม่มีปัญหาให้กินกันแบบฟรีๆชื่อเสียงขึ้นชื่อลือชานิ่งๆแบบนี้อันนา นี่แหละตัวกินตับตัวแม่
เงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะ
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนะเก็บเรียบเลยนะ
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบ
นะคะค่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 ะ
Battle จริงๆปล่อยกันอีกนิดนึงมีตบกันแน่ๆแต่เป็นการแสดงนะเป็นการแสดงเป็นการแสดงดูครับว่าคะแนนจะไปออกที่สิงห์บุรีหรือน่าน
คือร้องดีทั้งคู่นะครับแต่น้องน็อตมีท่าเต้นอยู่ท่าเดียว
อ๋อ นี่ไงเต้นท่าเดียว
แต่ว่ากาเหว่าเนี่ยท่าเขาไปตามเนื้อเพลงเลยนะฮะแล้วก็ลีลาดีอีกอย่างหนึ่งชอบเสียงน้องกาเหว่ากิ๊กพี
เอามาอีกทีนี้
เห็นหน้าเงียบๆกิ๊กพีนะคะ
เนี่ยตอนปลายเสียงของเขาตอนเพียบเนี่ยเขาเรียกว่าเสียง dolphin
โอ้โหเหรอ
เสียงแหลมที่มัน ชอบรู้สึกมันมี feeling
เลือกคนเดียวเลย
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าน้องกาเหว่าเนี่ยลีลาเสียงเขาดีนะเพียงแต่วันนี้เนี่ยน็อตเขาดีกว่า
อ๋อชอบ
เสียงเขาร้องชัดด้วยฟังรู้เรื่องเสียงกาเหว่ามีช่วงนึงมันเหนื่อยเหมือนเสียงหนูหายไปเหมือนมีช่วงหนึ่งหมดลม
พลังเสียงของน็อตเนี่ยมันคุมนะคมวาวหมดเลยอ่ะ แล้วชอบที่เขาร้องแล้วอะไรกิ๊กอยู่ในตู้พี่ดูอยู่ใต้เตียงพี่แอนอยู่ตรงระเบียงพี่นุ้ยกำลังจะมา
จริงๆคือกาเหว่าเนี่ยเริ่มต้นได้ดียก1ยก2ยังคุกกี้กับพี่น็อตแต่ว่าพอเสียดสียืนระยะไม่ได้เสียงก็เลยแกว่งแล้วก็ผมดูแล้วน็อตยืนระยะได้ดีเสียงก็คุมได้ดีด้วย
ถามว่าน็อตเต้นได้แรงไหมหอมยังรู้สึกเฉยๆน็อตกลางๆแต่บังเอิญกาเหว่าอ่ะดันเต้น drop อีกอย่างหนึ่ง eye contact น้องมองพื้นตลอดเวลาเลย
โอเคโอเคโอเค
กลายเป็นน่านนำ5คะแนนครับ
ก็ถือว่าสูสีสุดๆแล้วฮะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะมาครับน่านหรือสิงห์บุรีครับ
ค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลอง
วันนี้ทั้งสองจังหวัดทำได้ดีมากแล้วเตรียมตัวมาดีมากเขามาวิ่งตรงนี้อุ้ยเสียงไม่มีแกว่งเลย
ที่เหมือนดูพระเอกลิเกร้องเพลงอ่ะ จะมีท่าเต้นรีวิวประกอบทุกช่วงทำนองแต่ใช่
มาถึงช่วงจับชิ้นส่วนกับ iMobile มอบโชคทองทุกสัปดาห์ แจกสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทสัปดาห์ละ20 รางวัลนาน 15 สัปดาห์แจกจริงรวม 300 เส้นเอาละครับและสำหรับผู้โชคดีในวันนี้นะครับที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 20 รางวัลในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะครับจะเป็นใครเรามาติดตามกันเลยครับ คุณก็สามารถร่วมสนุกกับ iMobile ได้นะครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า IM นะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลข IMEI โทรศัพท์ 15 หลัก ซึ่งดูได้จากบนกล่องสินค้านะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4890011 หมดเขตวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile เปรมเม็กซ์มีตัวยาคาร์โบซิเทอีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Suzuki Swift RX สโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม ไฮเตอร์ออกซี่ น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ